Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts.
สวัสดีครับผมผมโน้ตนะครับจาก NJ Car Channel ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมเจ้ารถ เอ็ม จี ห้า Pro กันครับผมตัวนี้เนี่ยเราได้ทำการใส่ชุดแต่งนะครับผมชุดแต่งเนี่ยจะเป็นของชุดแต่งของ Santo เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมชุดแต่ง Santo นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวครอบเป็นชุดแต่งที่แบบเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับจะครอบมาถึงนี่เลยไฟหน้านะครับผมไฟหน้าของ เอ็ม จี ห้า Pro เนี่ยจะอยู่ช่วงนี้นะครับผมไฟด้านบนนี่จะเป็นไฟ daytime นะครับและพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านบนนี้ครับ ชุดแต่งนะครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ อ่าแล้วก็จะตัดด้วยสีดำด้านครับผมจะตั้งแต่ตรงนี้มาเลยนะครับตามนี้เลย จะเป็นดูชุดแต่งแบบว่าโป่งใหญ่ออกมาจากข้างหน้านะครับผมความสูงเนี่ยพอเราใส่ชุดแต่งตัวนี้ไปแล้วนะครับ อ่าความความขอเรียกว่าความเตี้ยสิความเตี้ยของตัวรถเนี่ยจะเตี้ยลงไม่มากครับผมจากที่ผมลองสอบถามทางสำนักแต่งนี้เนาะเขาว่าเตี้ยลงประมาณหนึ่งเซนหนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเซนนะครับผมสำหรับเจ้าชุดแต่งตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันครับผมว่าชุดแต่งตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot.
เรามาต่อกันที่ชุดแต่งทางด้านข้างเลยนะครับผมชุดแต่งทางด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวครอบเหมือนกันครับผมครอบไปที่ตัวรถเลยนะครับผมพร้อมกับมีโลโก้ Santo ที่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ทางด้านหลังเนาะตรงนี้ครับ ด้านข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านด้วยเช่นกันครับผมจะเป็นขีบอ่าไม่ได้ขีบดิมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ อ่าตัว ลายหน่อย นะครับผมจะยาวไปถึงทางด้านหน้านี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ใส่แล้วก็จะดูแนบกับติดกับตัวรถไปเลยครับมันตัวเนี้ยพอทางด้านข้างเนี่ย ความสูงครับผมไอ้ความเตี้ยเนี่ยจะแทบเท่ากับตัวเดิมเลยนะครับไม่ไม่ได้เตี้ยมากจนเกินไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังต่อเลยครับ ส่วนของทางด้านหลังกันต่อเลยครับผมทางด้านหลังนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะด้านหลังเนี่ยชุดแต่งเนี่ยจะไม่ได้แบบเป็นชิ้นใหญ่นะครับผมจะเป็นชิ้นเล็กสองชิ้นด้วยกันซ้ายขวานะครับผมจะอยู่แค่ช่วงนี้ครับ จะจากทางด้านข้างนะครับผมอ้อมมาถึงทางด้านหลังตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้ครับ ชุดอ่าด้านเนี้ยจะเป็น ที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับผมตัวนี้ชุดแต่งเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านเนาะแต่ว่าที่ติดมากับตัวรถเนี่ยจะเป็นชุดโครเมียมครับจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้ นะครับผมเป็นเส้นยาวเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นสีดำ piano black ครับผมมาพร้อมกับท่อหลอกสี่ใบนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีรังผึ้งครับเพิ่มความสปอร์ตเหมือนด้านหน้าเลยนะครับผมเป็นลายเดียวกับด้านหน้าครับผมแต่ว่าจะเล็กกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ครับสปอยเลอร์หรือที่เขาเรียกกันสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะครับผมตัวนี้จะมากับตัวรถเลย ด้านนี้นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ เอ็ม จี ครับสีดำ และก็ อาร์ เอ็ม ครับ อาร์ เอ็ม จี ห้า ตัวนี้ เอ็ม จี ห้า Pro สัญลักษณ์เนาะตัวนี้สีดำด้วยเช่นกันครับผม
You don't wanna f with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just
ในส่วนของตรงนี้ครับเรายังแถมคิ้วกันสาดให้สำหรับคุณลูกค้าด้วยนะครับผมคิ้วกันสาดเนี้ยเป็นคิ้วกันสาดของแท้จากทาง เอ็ม จี เลยของแท้ของก๊อป ดูยังไงใช่ไหมครับผมถ้าเป็นของ ก๊อปเนี่ยดูง่ายเลยจะเป็นสีดำแบบดำแบบล้วนเลย ตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ย ด้านบนครับจะมีเป็นสีมันจะตัดด้วยสีโครเมียมแล้วแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ลอกลอกสติกเกอร์กันรอยออกนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าพอใส่แล้วเนี่ยมันจะเข้ากับ เขาเรียกว่าเข้ากับกระจังหน้าเลยนะครับผมเพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นพวกสีโครเมียมด้วยเช่นกันครับผมสีจะเป็นสีตัวเดียวกันเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมสนใจเนี่ยอยากจะออกรถ เอ็ม จี เนี่ยสามารถทักมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะคลิกลิงก์ทักไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมโน้ตนะครับจาก NJ Car Channel ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะลงเพิ่มนะครับผมอาจจะลงทุกอาทิตย์เลยให้สำหรับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะครับผมว่ารถแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
Just